บันทึกการปลูกปาล์มน้ำมันค่ะ ต่อจากคลิปก่อนนะคะ ซึ่งในคลิปก่อนหลังจากปลูกปาล์มได้ 14 วัน เราก็ได้ใส่ปุ๋ยครั้งแรกไปแล้วค่ะ 20 วันต่อมา เรากลับจากทำภารกิจผ่านสวน ก็เลยแวะดูสวนปาล์มค่ะ เจอต้นปาล์มล้มอีก2ต้น พี่ชายก็จัดการค้ำให้เรียบร้อยค่ะ สวนก็เริ่มรกค่ะ 14 วันต่อมาเรา3คนพี่น้องก็ไปจัดการวัชพืชที่ขึ้นต้นปาล์มค่ะ และถางรอบโคนต้นปาล์มด้วยค่ะ ในระหว่างที่ถางรอบโคนต้นปาล์มก็สังเกตเห็นว่าใบปาล์มมีรอยแมลงกินเป็นรูเยอะมากค่ะ ตั้งใจว่าต้องหายามาพ่นค่ะ นอกจากนี้ยังเจอต้นปาล์มล้มอีก 4-5 ต้น ก็จัดการค้ำเรียบร้อยค่ะ ในการทำภารกิจครั้งนี้ ช่วยกันถางวัชพืชรอบโคนต้นปาล์มไม่หมดค่ะ เพราะมาทำไม่นานค่ะ ตั้งใจว่าจะทำต่ออีก1วัน แต่ฝนตกเลยไม่ได้ไปค่ะ นี่คือต้นหมากที่พ่อปลูก เหลือไม่กี่ต้นแล้วค่ะ หลังจากที่เจอว่าแมลงกินใบปาล์มเป็นรูเยอะมาก 2 สัปดาห์ต่อมา พี่ชายก็ช่วยจัดการซื้อยา และจ้างคนมาฉีดพ่นในตอนค่ำ เพราะแมลงพวกนี้จะออกมากินใบปาล์มตอนค่ำค่ะ พี่ชายช่วยดูแลให้เขาฉีดพ่นยาจนเสร็จเรียบร้อยค่ะ และถ่ายภาพส่งมาให้ดูด้วยค่ะ ตอนนี้สวนก็เริ่มรก เลยจ้างคนให้มาไถให้ค่ะ เข้ามาไถสวนตอนเช้า แต่เราไม่ได้เข้าไปดูค่ะ ได้เข้าไปดูตอนบ่ายค่ะ การไถก็เรียบร้อยดีค่ะ เมื่อดูสวนเสร็จ ก็ไปหาคนเพื่อจ้างให้มาถากรอบโคนปาล์ม พร้อมทั้งใส่ปุ๋ยและใส่ฟูรดานด้วยค่ะ เขาก็จัดการทำให้ในวันต่อมาค่ะ ในวันที่ใส่ปุ๋ย ฝนก็ตกลงมาเล็กน้อยด้วยค่ะ ปุ๋ยที่ใส่ใช้สูตรเดิมค่ะ คือ 25-7-7 ในการใส่ปุ๋ยครั้งนี้ นับเป็นครั้งที่2 หลังจากปลูกมาได้2 เดือนค่ะ วันที่เขาทำเราก็ไม่ได้เข้าไปดูค่ะ เพราะจ้างเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ นี่คือปุ๋ยสูตร 25-77 ค่ะ มีคนแนะนำว่าใส่แล้วใบเขียวค่ะ หลังจากใส่ปุ๋ยประมาณ2 สัปดาห์ เราก็เข้ามาดูสวนอีกครั้งค่ะ ต้นปาล์มส่วนใหญ่ใบเขียว งามดีค่ะ บางต้นใบยังเป็นรู รอยแมลงกินบ้างเล็กน้อยค่ะ สวนก็โล่งเตียน มีวัชพืชขึ้นบ้างเล็กน้อยค่ะ ถ่ายคลิปเก็บไว้ดูหลายๆมุมค่ะ มาชมบรรยากาศในสวนปาล์มกันค่ะ จุดนี้ถ่ายจากมุมด้านหลังสวนค่ะ ขวามือเป็นสวนยางพาราค่ะ ส่วนตรงนี้ถ่ายจากด้านข้าง ฝั่งที่ติดกับสวนยางพาราค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องด้วยค่ะ ที่เห็นคือด้านหลังสวนค่ะ จุดนี้คือมุมหน้าสวนค่ะ มองเห็นภูเขาสวยเลยค่ะ มาดูต้นปาล์มกันบ้างค่ะ ต้นปาล์มกำลังโตขึ้นเรื่อยๆ งามใช้ได้เลยค่ะ แต่ที่นี่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม ซึ่งน้ำจะท่วมสูงทุกปีค่ะ บางปีก็ท่วมหลายครั้ง เวลาน้ำท่วมจะมีคนมาหาปลาได้ปลาเยอะเลยค่ะ ปีนี้ไม่ทราบว่าจะท่วมอีกกี่ครั้งค่ะ สำหรับคลิปนี้นำภาพสวนปาล์มน้ำมันมาให้ชมเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ